สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพาไปเล่น Shopee Candy ด่านที่ แปดร้อยยี่สิบแปด กัน แปดบล็อกเด็กน้อยก็ สามสิบหก บล็อกน้ำแข็งให้มา ยี่สิบ move นะครับ ลองหา item พิเศษก่อนนะครับ ได้แค่ปลาน้อยนะครับตอนนี้ ปลาน้อยอีกหนึ่งตัว ปลาน้อยก็เอานะครับ ปลาน้อยอีกหนึ่ง จรวด
เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ สุดยอด
จัดเลยครับ
สุดไปเลยอ่ะ
จัดอีกรอบหนึ่งอือหือ
สุดไปเลยอ่ะ
จัดอีกรอบหนึ่งอือหือ เหลือเจ็ดมูฟครับตอนนี้ ติดอีกแค่ หนึ่งบล็อกน้ำแข็งนะครับ ยาวไป ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม